สวัสดีค่ะ เปิดเทอมวันแรกนะคะ วิชาคอมพิวเตอร์ นะคะ ในระดับชั้นม.1 เรามาดูแบบนะคะ แบบเรียนหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเริ่มใช้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูรหัสวิชาง21102 ชื่อวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อาจารย์อุบลรัตน์ บุญประเสริฐ ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2554 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยม นะคะ จะสอนอยู่ประจำที่ห้องแลบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้น 4 เรามาดูอันแรกนะคะ เกณฑ์การประเมินหรือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้งองู 21102 ชื่อวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร แบ่งออกเป็นส่วนแรก คะแนนระหว่างเรียน 70% นะคะ แล้วก็มีคะแนน สอบปลายภาคอีก 30% เรามาดูส่วนแรก หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หรือหน่วยที่ 1 เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแบ่งเป็น 10 คะแนน หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ข้อมูลและสารสนเทศ เป็น 10 คะแนน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แบ่งเป็นหน่วยย่อย 3 หัวข้อ อันแรกก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 10 คะแนน หัวข้อย่อยสอบท่องตารางแอสกีอีก 10 คะแนน ทำโครงงานการ์ตูนคอมพิวเตอร์อีก 10 คะแนน รวมแล้วหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 รวมเป็น 30 คะแนน หมายเลข 4 สอบกลางภาคไม่มีจัดสอบในตารางสอบ มีคะแนนเก็บ 10 คะแนน โดยการให้นักเรียนส่งเป็นโครงงานการ์ตูนคอมพิวเตอร์แทนการสอบ ข้อที่ 5 หมายเลข 5 จุดประสงค์ที่ 5 จิตพิสัย ก็คือ คะแนนหรือเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เข้าเรียน 10 คะแนน 6 สอบกลาง สอบปลายภาค 30 คะแนน ก็คือ 30% แบ่งเป็นสอบปรนัย 60 ข้อ สอบวันสุดท้ายของการเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ สอบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนที่ 2 แบ่งเป็นสอบอัตนัย 20 ข้อ สอบตามตารางสอบตอนปลายภาค รวม 100 คะแนนผ่าน ดอกจัน 3 ดอก ผู้ที่ติดศูนย์ กรณีที่นักเรียนสอบไม่เคยส่งงานเลย สอบแก้ตัวนักเรียนจะได้เกรด 1 เท่านั้น กรณีที่ติดรอเรือ นักเรียนที่ส่งงานบ้างไม่ครบหรือสอบไม่ผ่าน สอบแก้ตัวนักเรียนจะได้เกรดใหม่ ก็คือได้สะสมตั้งแต่เกรด 1 1.5 2 2.5 3 3.5 และก็ 4 ต่อมาวิธีและกฎการเรียนคอมพิวเตอร์ ข้อที่ 1 นักเรียนจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเป็น อีเมลนะคะ email address อย่างน้อยจะต้องมี 2 เมลเป็นคะแนน 1.1 อันแรกที่จะต้องมีก็คือ Hotmail นักเรียนต้องมีแน่นอน 1.2 Gmail 1.3 yahoo.com หรือ yahoo.oth ในส่วนของอีเมลนี้เราสอบนะคะออกเป็นข้อสอบ ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องบันทึกเสียงเป็นนะคะไฟล์เสียงนั่นเอง เราก็จะมาบูรณาการโดยการใช้ทำงานร่วมกันกับ 2.1 อ่านข่าว IT เป็นกลุ่มนะคะตามที่ได้มอบหมายไว้กลุ่มละกี่คนก็ แล้วแต่ เมื่อพร้อมก็ให้มาสอบท่องหรือ อ่านข่าว IT โดยการบันทึกไฟล์นะคะเป็นวิดีโอเก็บไว้ ต่อมามาดูหัวข้อข่าว 2.2 ให้ค้นหาข่าวเกี่ยวข้องกับ IT สารสนเทศหรือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ตัดแปะจากหนังสือพิมพ์ใส่ลงในกระดาษ A4 เขียนอ้างอิงแหล่งที่มาของข่าว IT ให้ชัดเจน อย่างเช่น หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ ที่ 87513 วันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม 2554 หน้าที่ 12 พร้อมสรุปใจความสำคัญของข่าว และเขียนชื่อท้ายกระดาษด้วย ชื่อนามสกุลรหัสชั้นห้องและเลขที่ให้เรียบร้อย ส่ง สัปดาห์แรกของการเรียน ถัดมาเรามาดูหัวข้อที่ 3 แฟ้มสะสมงานขนาด F5 ในแฟ้มก็จะประกอบไปด้วยแผ่นที่ 1 ก็ใส่ใบงานหรือใบกิจกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็คือประวัติส่วนตัวพร้อมรูปถ่ายของตัวเอง หรือเจ้าของแฟ้ม แผ่นที่ 2 เรียงความครอบครัวของฉันบวกรูปถ่าย แผ่นที่ 3 การ์ดปีใหม่ส่งมกรา 4 การ์ดแห่งความรักส่ง กุมภาก็คือการ์ดวาเลนไทน์นั่นเอง แผ่นที่ 5 การ์ด วันคล้ายวันเกิดก็คือ birthday แผ่นที่ 6 ก็คือนามบัตร แผ่นที่ 7 แผ่นพับ แผ่นที่ 8 ให้ใส่ข่าวไอทีครั้งที่ 1 ส่งสัปดาห์แรกบวกแฟ้มสะสมงาน หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 4 โครงงานการ์ตูนคอมพิวเตอร์นะคะ 4.1 ส่งสอบกลางภาค ก็คือรูปเล่มการ์ตูนระบายสี ส่งตรวจเพื่อให้คะแนนบางส่วนก่อน เป็นคะแนนเก็บรอบแรก ใครไม่ส่งจะถือว่านักเรียนสอบตกกลางภาค 4.2 เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำไปวาดในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนถนัดให้วาดเป็นตัวการ์ตูนให้เหมือนในเล่ม 4.3 จากนั้นให้นำมาใช้ร่วมกันกับโปรแกรมนำเสนอหรือ PowerPoint นั่นเอง ข้อถัดมาข้อ 4.4 ให้บันทึกไฟล์เสียงประกอบการ์ตูน เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วเซฟใส่แผ่น CD หรือ DVD และนำส่งพร้อมรูปเล่มการ์ตูนคอมพิวเตอร์ ส่งสอบปลายภาค ดอกจัน2ดอกหมายเหตุ สามารถหาทีมงานได้ไม่จำกัด ในขั้นตอนการทำในคอมพิวเตอร์นะคะ ทีมงานของเรียนอันแรกหรือหัวข้อแรกก็คือครอบครัว อันที่2ก็คือเพื่อนในห้องหรือเพื่อนต่างห้องหรือเพื่อนรุ่นพี่ อันที่3ครูหรืออาจารย์ผู้สอนหรืออาจารย์ที่ปรึกษาใครก็ได้นะคะให้เครดิตกับท่านเขียนชื่อ บอกไว้ซะด้วย ข้อที่ 4 เก็บภาพทีมงานมาด้วยนะคะ หลังผลงานเสร็จให้ส่งเป็นรูปเล่มลักษณะรูปเล่มการ์ตูน ก็คือรูปภาพเล่มสีฟ้าตรงนี้ ส่วน CD ควรจะมีซองหรือปกใส่ให้เรียบร้อยกันข้อมูลเสียหายนะคะ เป็นปกแข็งซองกล่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ส่งแผ่นเปล่าๆมานะคะ จะได้ไม่เสียหาย ต่อมาเราก็มาดูนะคะ แหล่งข้อมูลที่สามารถหาแหล่งอ้างอิงนอกห้องเรียนของผู้สอนได้ ก็จากเช่น ไปศึกษาบน YouTube ตามลิงก์ตรงนี้นะคะ URL ต่างๆ มีทั้งสื่อวิดีโอการสอนก็คือที่ YouTube หรือจะเป็น uploadthai.com ก็คือเป็นการลิงก์หรือดาวน์โหลดใบงาน อันนี้จะต้องเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วอยากได้หัวข้ออะไร นักเรียนก็ต้องรอ 25 นาทีนะคะ ต่อมาก็คือ OK Nation นะ เป็นหนังสือพิมพ์ ก็มีการแจ้งประกาศข่าวสารทั่วไป และก็อีเมลสำหรับส่งงานให้ผู้สอนตรวจก็คือ kooyui2008@gmail.com ส่วนการสนทนา Interactive หรือจะคุยผ่านหรือมีข้อคำถามใดๆนะคะ หรือจะมีสั่งงานอะไรย้อนหลังก็สามารถที่จะกลับเข้าไปดูที่ Facebook ของอาจารย์ผู้สอนได้นะคะ อาจารย์ก็จะใช้ชื่อจริงภาษาไทยและนามสกุล นะคะ เช่นเดียวกัน